สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะนะคะหมวยลี่นะคะเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงนะคะสำหรับท่านไหนสนใจเป็นโปรโมชั่นนะคะ Ford Ranger นะคะ รุ่นไหนๆก็แล้วแต่นะคะ ติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้เลยที่เบอร์โทร 0944968939 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ QR Code ด้านหน้านี้มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ วันนี้นะคะน้องหมวยจัดเตรียมรถคันพิเศษนะคะสำหรับ Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo 10 AT 4x2 นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ Ford ยกเลิกลายผลิตไปแล้วนะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ด้วยออปชันด้วยราคาที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ Wildtrak Bi-Turbo 10 AT ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ วันนี้น้องหมวยมีพร้อมส่งมอบเลยนะคะ สี Luxe Yellow สีเหลืองเอกลักษณ์เฉพาะ Wildtrak เลยนะคะ กับราคาค่าตัวนะคะ 1,199,000 บาทนะคะ สี Lux Yellow บวกเพิ่ม 10,000 นะคะ จะเป็น 1,209,000 บาท ไม่ต้องตกใจค่ะ น้องหมวยจัดโปรโมชั่นพิเศษเอาไปเลยนะคะ ส่วนลดพิเศษค่ะ 130,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ เหลือไม่กี่คันแล้วนะคะ ใครเร็วใครได้นะคะ รีบติดต่อมาเลยอ่ะเดี๋ยวน้องหมวยจะพาไปชมออปชันนะคะ ที่เดิมๆมาจากโรงงานมีอะไรกันบ้างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ Ford Ranger Wildtrak 10 AT นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะคะ ให้พละกำลังแรงม้า 210 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลยนะคะ เมื่อก่อนหน้าคลิปนี้เนาะ คลิปที่แล้วค่ะ เราจะรีวิวเป็นในส่วนของตัว Wildtrak Single Turbo 6 AT แล้วนะคะ วันนี้มาอยู่กันที่ 10 AT กันบ้างนะคะ ราคาค่าตัวนะคะ 1,209,000 บาทสำหรับสีเหลืองนะคะฟอร์ดยกเลิกผลิตแล้วเหลือที่นี่ที่เดียวนะคะ สีเหลืองใครที่ชอบรีบจัดนะคะ ส่วนลดพิเศษเอาไปเลยค่ะ 120,000 บาทนะคะ หรือท่านไหนไม่ชอบอยากได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษก็จัดให้ได้นะคะ หรือเอาส่วนลดนี้ไปช่วยดาวน์ไปลดในราคาตัวรถหรือเอามาแต่งก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนเอาเป็นว่าทักมาคุยกันนะคะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถค่ะ กระจังนะคะ สไตล์ของตัว Ford เลยนะคะ ของ สไตล์Ford Ranger Wildtrak เลยนะคะ ทุกคนนะคะเป็นรูระบายรวงผึ้งแบบนี้มีโลโก้ Ford นะคะสำหรับตัว Wildtrak 10 AT เนี่ยเขาจะได้เพิ่มเติมนะคะในส่วนของเซ็นเซอร์หน้านะคะ 4 จุดนะคะ ช่วยเตือนการชนด้านหน้านะคะ ตรวจจับคนเดินข้ามถนน การช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน 360 องศาเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีติดตรงที่หูกระจกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวด้านท้ายมีมุมองศา Bird Eye View ซึ่ง ในส่วนของกล้อง 360 องศาเนี่ยเขาจะไปแสดงบนหน้าจอ Sync 4A ขนาดใหญ่เลยเนาะมีมุมองศาการเลี้ยวการหักของพวงมาลัยเนี่ยมีให้หมดนะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้านะคะที่เป็นรูปตัว H นะคะ สีจะเป็นสีเทากระไฟแบบนี้นะคะไฟตัดหมอกมีมาให้ ตัวชายกันชนด้านข้างจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะแล้วก็มีห่วงลากจูงให้2ห่วงเลย นะคะไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะพร้อมกับไฟ C-Cam นะคะ LED นะคะนี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Ford Ranger เราเลยนะคะ นี่ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมกันด้านข้างกันบ้างนะคะให้ดูมุมกว้างๆก่อนว่าหล่อเท่แค่ไหนอันนี้คือรถเดิมจากโรงงานยังไม่แต่งถ้าแต่งออกมาแล้วบอกเลยค่ะว่าโห หล่อสะใจเลยนะคะคิ้วซุ้มล้อเดิมๆเนี่ยจะเป็นขนาด3นิ้วสีดำด้านแบบนี้นะคะมาดูกันที่ล้อยางกันบ้างค่ะยางนะคะ กู๊ดเยียเหมือนเดิมเลยค่ะขนาดหน้ายางนะคะก็ยังเป็น2เดี๋ยวพาไปชมหน้ายาง 255/65 R18 นะคะล้อแม็กหล่อๆขอบ18นิ้วนะคะในรุ่นของ Wildtrak Bi-Turbo 10AT เนี่ยก็มาพร้อมกับดิสเบรกทั้ง4ล้อเช่นเดียวกันนะคะเป็นโช้ค monotube ด้วยนะคะโช้คกระบอกใหญ่ช่วยลดการกระแทกได้ดีเยี่ยมมากๆนะคะแล้วก็เกาะติดหนึบนุ่นถนนมากๆเพราะว่าเป็นโช้คตั้งอยู่นอกเชสซีด้วยสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะจะเป็นปีกนกคู่อิสระพร้อมกับคอยสปริงนะคะ บันไดข้างค่ะใน Wildtrak ต้องเป็น two-tone แบบนี้นะ สีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินนะคะหล่อลงตัวมากๆนะเป็นกุญแจ smart keyless เรียบร้อยค่ะนะคะมีกุญแจใกล้ตัวไม่ต้องควักเปิดให้ยุ่งยากเลยนะคะเพียงแค่สอดมือเพื่อทำการปลดล็อกรถนะคะหรือว่าแตะเพื่อทำการล็อกรถนะคะ หูกระจกนะคะ สีเทากาไฟสีเดียวกับล้อแม็กสีเดียวกับตัว roll bar ด้านท้ายเลยนะคะมาพร้อมกับกล้องนะคะที่ติดอยู่ใต้ ตรง หูกระจกด้วยนะคะแล้วก็ไฟส่องสว่างเวลาเปิดประตูลงจากรถนะคะ ไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมค่ะปรับและพับไฟฟ้าในตัวนะคะ หูกระจกขนาดใหญ่นะคะทัศนวิสัยในการมองเห็นคือดีเยี่ยมมากๆแล้วก็มี blind spot ด้วยนะคะ เตือนเวลามีรถแทรกมาจากทางด้านข้างนั่นเองนะคะต่อมากันค่ะที่ราวหลังคานะคะสีบรอนซ์เงินนะคะยกตัวสูงขึ้นจากตัวหลังคานะคะอันนี้รับน้ำหนักได้นะคะ300 กว่าโลเลยนะคะ ในขณะที่รถจอดอยู่นิ่งนะแต่ถ้ารถเคลื่อนที่รับน้ำหนักได้อยู่ที่85นะคะประมาณนี้ ฟิล์มกระจกไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวน้องหมวยแถมให้นะคะแล้วก็ถัดมานะมาที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ ตรงนี้จะเป็น roll bar นะคะ เอกลักษณ์ใน Wildtrak จะต้องเป็น roll bar สีแบบนี้แล้วก็คาดด้วยสีบรอนซ์เงินจะสังเกตว่าตัว roll bar ตัวหูกระจกแล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันนะคะมันจะแบบ matching ได้แบบลงตัวมากๆนะคะ ให้ดูมุมกว้างๆสำหรับด้านท้ายหน่อย นะคะ แล้วก็มีบันไดเหยียบขึ้นข้างมาให้นะคะ ขึ้นลงง่ายรับน้ำหนักได้ดี แข็งแรงคงทนนะคะไม่ต้องเหยียบล้อแล้ว เพราะว่าบางทีลูกค้าแบบไปออฟโรดมาไปติด ไปลุยโคลนลุยหญ้าลุยดินมาค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุในการเหยียบขึ้นหลังกระบะได้นะคะ อันนี้เราออกแบบมาสำหรับตัว บันไดเหยียบข้างขึ้นท้ายกระบะให้เลยนะคะ ต่อกันที่กันชนด้านท้ายค่ะ ก็เป็นสีเดียวกับตัว roll bar หูกระจกแล้วก็ตัวล้อแม็กเหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะในรุ่นของ Wildtrak Bi-Turbo 10AT นะคะ มีเซ็นเซอร์หน้าหลังให้เลย ด้านหลังก็เตือนกันชนด้านหลังนะคะ เตือนกันชนขณะถอยจอดให้นะคะ กล้องมองหลังติดให้อยู่ใต้โลโก้ฟอร์ดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวอะคริลิกนะคะ ตรงฝาท้ายกระโปรงรถนะคะ อ่ะตัวนี้จะเป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift นะคะ ทั้ง ตัว Bi-Turbo และ Single Turbo เลยนะคะสำหรับฝาท้าย Easy Lift ของในรุ่น Wildtrak นะคะ กระบะ liner จะเป็นแบบเรียบนะคะ มีห่วงให้ถึง ข้างละ2ห่วงเวลายึดเกี่ยวอะไรนะคะ ห่วงติดท้ายกระบะ liner ให้นะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟบ้านนะคะ สองอันนะคะ มีปลั๊กไฟบ้านอันนึงแล้วก็เป็นแบบที่จุดบุหรี่อันนึงเนาะ นี่ยกมือเดียวผู้หญิงแบบคือสบายมากนะคะ พูดถึงสมรรถนะการขับขี่นะคะ ในรุ่น Wildtrak คือดีเยี่ยมมากๆเกาะติดหนึบถนนมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นโช้ค monotube นะคะ สำหรับใครนะที่กำลังตามหานะคะ ต้องรีบจับจองเลยนะคะ สีเหลือง เหลือแค่นี้แล้วนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากแล้วอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนเราโทรมาคุยกันได้นะคะ คุยกับหมวยได้เลยนะ อยากได้โปรแบบไหนลูกค้าแจ้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวจัดให้ตาม ที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ มาดูภายในค่ะ ภายในนะคะ คอนโซลตกแต่งเป็นดำนะคะ เดินด้ายเหลืองส้มทั้งพวงมาลัยทั้งคอนโซลแล้วก็ตัวเบาะที่นั่งนะคะ ให้ความพรีเมียมแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นมากๆนะคะพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้4ทิศทางนะคะ แล้วก็มีปุ่มควบคุมปุ่มช่วยในเรื่องของการขับขี่นะคะ อยู่ด้านซ้ายพวงมาลัยนะคะ Adaptive Cruise Control Lane Keeping LIM นะคะ มีให้หมดเนาะสำหรับซ้ายมือของพวงมาลัยด้านขวาพวงมาลัยก็จะเป็นปุ่มควบคุม หน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเปิดหน้าจอให้ดูนะคะต่อถัดมาค่ะ จะเป็นหน้าจอ Sync 4A นะคะ ตัวนี้ Bi-Turbo ก็จะได้ขนาดใหญ่เลยนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะคะ ดู Google Map ผ่านหน้าจอนี้ได้นะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นแอร์นะคะ ที่ปรับแยกอิสระซ้ายขวานะคะ แล้วก็แผง ที่ชาร์จไร้สายสายชาร์จ Type C USB มีให้อยู่ในช่องนี้แหละนะคะ อาจจะมืดนิดนึง เกียร์อัตโนมัติ10 speed นะคะ มีบวกลบอยู่ในตัวแล้วนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้ามีตั้งแต่ Wildtrak ตัวเริ่มต้นเลย 6AT เลยนะคะ ถัดมามีที่วางแก้ว 2 ใบ มีช่องใส่เหรียญนะคะ แล้วก็มีกล่องเก็บสัมภาระนะคะแล้วก็ตัวกระจกมองหลังจะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติค่ะ สามารถ ใช้งานได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องปรับนะ เพราะว่าอันนี้มันปรับอัตโนมัติ แล้วก็ข้างหลังนะคะ เวลาลูกค้าติดกล้องนะคะ ตัวนี้มีช่อง USB สามารถเสียบกล้องแบบสั้นได้เลย ไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากแล้วนะ มีที่เก็บแว่นดำด้วย แว่นดำอีกแล้ว แว่นกันแดดนะคะ เบาะนะคะ ดีไซน์รูปหรูหราโก้มากๆนะคะ เบาะหนังดำนะคะ มีแอร์แบ็ก7ลูกเดินด้ายเหลืองส้มแบบนี้นะคะ ปักคำว่า Wildtrak แบบนี้ แล้วก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ทั้ง 8 ทิศทางทั้งคู่หน้า ทั้งผู้โดยสารนะคะ คู่หน้าแล้วก็ตัว คนขับนะคะ มาดูกันที่ประตูคนขับกันบ้างนะคะ ประตูคนขับก็เป็นปุ่มควบคุมนะคะ ในส่วนของ หูกระจกนะคะ หูกระจกมองข้างตรงนี้ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้ในตัว ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเปิดปิดบานกระจกบานเลื่อนนะคะ ซึ่งคู่หน้าเนี่ยเขาจะเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ แต่คู่หลังเนี่ยเขาจะเป็นแบบแมนนวลอยู่ยังต้องกดค้างอยู่นะคะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อกับหมวยคันนี้หมวยเอาไปเลยนะคะ จัดให้เลยกระจกบานเลื่อน 4 บานไปเลยค่ะนะคะ จบไปนะ ในรุ่นของ Wildtrak Bi-Turbo 10 AT 4x2 เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง 6 โหมดเลยขอโทษค่ะ มาทั้ง มีโหมดการขับขี่นะคะ 4 โหมดค่ะ ขับ 2 มี 4 โหมดนะคะ แถวหลังกันบ้างค่ะ เบาะหนังดำนะคะ เดินด้ายเหลืองส้มค่ะ มีที่พักแขนนะคะ ตรงนี้เป็นเชือกดึงออกมาเป็นที่พักแขน แล้วก็มีที่วางแก้วซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะคะ ใช้งานดีๆเลย แอร์หลังติดตั้งมาให้เรียบร้อย นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นปลั๊กนะคะสามตา แล้วก็ตัวใส่ชาร์จ Type C USB ลูกค้าอำนวยความสะดวกทุกจุดจริงๆ ทุกตำแหน่งจริง ๆ นะคะ การดีไซน์เปิดตัวรถจะเป็นบีบเข้าหาตัวแบบนี้นะคะ คือพรีเมียมมากนะ Wildtrak Bi-Turbo นะคะ ขับ 2 ออปชั่นครบในราคาล้านต้นๆ คันนี้พิเศษไปเลยค่ะ 120,000 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ รีบติดต่อหาน้องหมวยได้เลยนะคะ จากที่ชมมาเป็นไงกันบ้างคะ ชอบรุ่นนี้อยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่าชอบรุ่นนี้นะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ติดต่อหาน้องหมวยได้เลย หรือว่าท่านอื่นอยากคอมเมนต์มาได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ไว้ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้น้องหมวยลี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ